สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปด้วยจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องคะ ผู้ใดหมานแหน่เมื่อวานดีอกดีใจนำเด้อ หมานเฮงๆ รับปี 69 เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ตามต่อไปเนาะค่ะพี่น้องคะ สำหรับแนวทางวันที่ 17 มกราคมเนาะค่ะพี่น้องคะ เอ้า ไปเบิ่งอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ แนวทางนี้เพิ่นบอกว่างวดนี้มี 4 มาบนล่างว่าซั่นพี่น้องคะ ให้เห็นแน่นอนว่าซั่น เบิ้ลหาม 17/1/69 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางศูนย์นี่ ปักหลักหน่วยเลขท้าย 2 โต ปักหน่วยล่าง 8 ว่าซั่นพี่น้องคะ เลขดับงวดแรกของยายไพเอาอยู่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วดับ 7 นะคะ งวดนี้มาตามต่อเนาะ งวดนี้ก็สิดับ 7 คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ยายไพก็สิดับ 7 ล่างคือเก่านะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแอดวันชัยบอก แอดกัปตันนะคะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ แอดกัปตันบอกว่าเด่นล่าง 4 กับ 7 ถ้า 7 ยายไพดับเอาอยู่ก็สิเหลือ 4 ตัวเดียวเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ปฏิทินแอดมินเจมส์นะคะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ฮอด 16 มีนาเลยนะคะ 17 มกรานะคะ เด่นปักหลัก 10 นะคะ 6 4 9 8 นะคะ สำหรับแนวทางของแอดเจมส์เนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้ว่าซั่นเป็นแนวทางของแอดปันปัน เด่นหลัก 10 บ่นี่พี่น้อง หลัก 10 นะคะ 4 กับ 5 แนวทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของแอดกมลว่าซั่นพี่น้องค่ะ จับมัดกันเลยสองสูตร 14 24 34 19 29 และ 39 ว่าซั่นพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า แต่ว่าแนวทางเลขเด่นยายไพเนาะ สูตรเก่า เอาสูตรเก่าสูตรเดิม บ่ต้องเอาสูตรใหม่ดอกเนาะพี่น้อง เด้งบนล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่คะ แม่นเนาะ ยายไพให้ 6 นะคะ 6 บน 6 ล่างเลยเนาะ มาตามต่อแอดวันชัยหลักร้อยอยู่ที่ 5 นะคะ ต่อไปเลยจ้า เด่นล่างพี่น้องคะ เอางวดที่แล้ว 6 กับ 1 มา 16 งวดนี้ 3 กับ 8 ว่าซั่น งวดนี้ 38 มาแฮงเด้อพี่น้อง ยายไพอยากจะบอกเนาะ มาเบิ่งค่ะ แนวทางของแอดลูกสายน้ำนะคะ เด่น 4 46 47 48 กัน 49 กับ 40 4 มาแฮงงวดนี้พี่น้องคะ 4 มาแฮงเนาะ 4 อะไรดีว่าซั่นพี่น้อง เอาพิจารณาลองเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ ยายไพได้ 8 มาเบิ่งค่ะ รัฐบาลไทยว่าซั่น เด่นนะคะ บนล่างเน้น 1 ว่าซั่นพี่น้องขา ต่อไปเลยจ้า วันนี้ยายไพจะเด่นบนล่างอยู่ที่ 8 กับ 1 เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ 8 และ 1 84 บ่พี่น้อง 84 14 มาเบิ่งสูตรนี้เป็นแนวทางเด่นหลัก เด่นบนไม่ปักหลักนะคะ แอดปันปันบอกว่า 8 กับ 3 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า ลดต้นทุนบ่น่ามาล่างว่าซั่นพี่น้องคะ ไม่น่ามา เลขอ่อน 10 หน่วยข้างเทิง 0 กับ 1 ว่าซั่น เทิงๆ บ่น่ามา ลดต้นทุนไม่น่ามา อ่อน 10 หน่วย บ่เพิ่นก็บ่บอกว่าบนว่าล่างเนาะพี่น้องเนาะ 0 กับ 1 นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดบุญรอดเนาะ เด่น 5 กับ 9 ว่าซั่นพี่น้องคะ 50 52 56 93 98 กัน 51 กับ 91 ว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า แอดกอยใจบอกว่าเลขเด่นนะคะ เลขเด่นน่าจะเป็นมาได้บนล่างเนาะ งวดนี้ 8 กับ 5 8 น่าจะมาแฮง เอามาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว 51 61 งวดนี้ 46 56 เน้น 46 เออ 4 มาแฮงอีหลีบ่พี่น้อง เอาเด่นล่างแอดวันชัยเด่น 3 กับ 8 นะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแนวทางของแอดบุรินทร์เนาะ บุรินทร์บอกว่าเด่น 8 นะคะ 28 38 48 และ 58 จับ 3 ตัวแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นแอดประชาบอกว่าเด่น 9 แขนๆ เด้อว่าซั่น มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะ เพชรกลางกรุงเด่นล่างงวดที่แล้วเด่น 6 งวดนี้เด่น 1 นะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งอาจารย์พี่เด่นล่างนะคะ เด่นล่างแอดพี่นะคะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว 4 กับ 1 มา 1 เนาะจ้ะ งวดนี้ 2 กับ 9 มาโตว่าซั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมังกรเมลัย วิ่งเงินล้านว่าซั่น ตัวเดียวข้างเทิงเด้อพี่น้องค่ะ ตัวเดียวข้างเทิงงวดที่แล้ว 6 เนาะจ้า งวดนี้ 9 ตัวเดียวบน แอดมังกรเมลัยเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้แอดชวโรดบอกว่าดับ 10 บนดับ 1 ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ดับ 1 หลัก 10 บนนะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแอดกอยใจนะคะ แอดกอยใจบอกว่าแนวทางสูตรนี้น่าจะเป็นเด่นล่างเนาะ งวดที่แล้วหลุดว่าซั่น งวดนี้ 0 1 2 มาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับเด่นล่างแอดกอยใจเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้รัฐบาลไทยงวดแรก ยายไพลงให้เบิ่งงวดที่แล้ว เพิ่นขับมาแบบนี้ แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาเร็ว ส่วนมากสูตรมาเร็วๆ จะเข้าดีเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะ 437 432 447 442 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวยว่าซั่นพี่น้องค่ะ เปิด อันนี้เป็นแนวทางเด่น 16/1 น่าจะเป็นวันที่ 17 เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น 6 9 8 นะคะพี่น้อง สำหรับแนวทางแอดแพนแพนพารวยนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เพิ่นบอกว่า 17 มกรา สูตรขนมไทยเด่น 0 บนล่าง เด่น 0 กับ 2 คนโคราชเด็กปั่นจักรยานนี่ล่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ มาเบิ่งแนวทางของแอดนาเนาะ แอดนาบอกว่างวดที่แล้วดับ 7 งวดนี้ก็ยายแอดนาก็ดับตัวเดียวกันกับยายไพเนาะ ดับ 7 เหมือนกันนะคะ ดับ 7 ล่างเนาะ มาตามต่อจ้ะ เอาแคปหน้าจอชุดเต็ม ชุดเต็มเด่นล่างแอดนานาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า แอดบังเอิญพี่น้องคะ งวดที่แล้ว 4 กับ 6 มา 6 งวดนี้ก็ 4 กับ 6 คือเก่านะคะ สำหรับแนวทางของแอดบังเอิญเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งค่ะ ชุดงวดที่แล้วของเพิ่นเนาะ เอาโรงงานกะปิมาแต่ทางใดอีก มาเบิ่งค่ะ แอดบังเอิญเพิ่นบอกว่า มาเบิ่งพี่น้องค่ะ ถ้า 4 มาว่าซั่น 41 43 45 48 นะคะ แล้วถ้า 6 มา 61 63 64 และ 68 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดปันปันบอกว่าเลขเด่นงวดนี้ 8 กับ 3 เนาะจ้ะพี่น้อง สูตรนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า ดับหลัก 10 ล่างว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าดับ 0 เนาะค่ะ งวดที่แล้วดับ 2 เนาะ มา 16 งวดนี้ดับ 0 เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ เลขดับอาจารย์เบบี้จังนะคะพี่น้องคะ ดับ 9 งวดที่แล้วดับ 3 นะคะ งวดนี้ดับ 9 ดับหลัก 10 ล่างอาจารย์เบบี้จังนะคะ ไผมักแนวทางเลขดับอาจารย์เบบี้จังแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ สูตรนี้เด่นหลักร้อยเด่น 8 ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ มาปิดท้ายด้วยแนวทางเด่นล่างสายแข็งแอดมาลีนะคะ สูตร 3 0 1 6 7 เด่นล่างแอดมาลีนะคะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า